ห้าร้อย เอ็กซ์ ติดตั้งไฟสปอตไลท์สามลำแสงนะครับ ตัวนี้เป็น สี่สิบ วัตต์นะครับ อ่ะ มาดูลำแสงกันครับ ห้าร้อย เอ็กซ์ อ่ะ แสงสีขาวนะครับ เวลาเปิดแสงสีขาวจะเป็นแบบนี้ cut off เส้นตัดตรงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นขาวเหลืองนะครับ กลางวันเราจะตั้งไฟที่กำแพงนะครับ กลางคืนจะไปตั้งที่ถนนนะครับ แล้วก็พ่วงไฟพาร์ทครับผม เป็นเหลืองล้วนแบบนี้ครับ หรือเปิดค้างก็เปิดไฟสูงของรถนะครับ นี่ได้เลยนะครับ ปิดก็พาร์ทได้ครับ ขาวเหลืองขาวล้วนครับ สี่สิบ วัตต์ สามลำแสงหรือ สาม สเต็ปนะครับ